สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ชีจะพาทำขนมห่อหมกไส้มะพร้าวนะคะ บางที่อาจจะเรียกขนมเทียนนะคะ แต่ละภาคก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ที่บ้านแม่ชีเรียกขนมหมกไส้มะพร้าวนะคะ ขออนุญาตเรียกตามพื้นที่เลยก็แล้วกันนะคะ วิธีการทำก็ทำไม่ยากค่ะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมทางวัดแล้วนะคะ แม่ชีก็ต้องรีบไปตัดใบตองมาตากแดดไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าแม่ชีต้องเตรียมวัตถุดิบอีกหลายอย่างนะคะ กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จใบตองก็เหี่ยวพอดีค่ะ หลังจากที่ตากใบตองเสร็จแล้วนะคะ ก็จัดการปลอกมะพร้าวค่ะ วัตถุดิบเกือบทุกอย่างหาได้จากในวัดนะคะ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ใบตองที่ตากไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าก็เริ่มเหี่ยวนะคะ ทีนี้แม่ชีก็จะมาเริ่มต้นด้วยการตัดใบตองนะคะ หลังจากที่ตัดใบตองเสร็จนะคะ แม่ชีก็จะไปขูดมะพร้าวนะคะ วิธีการตัดใบตองห่อขนมหมกไส้มะพร้าว ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดและตัดใบตองเสร็จแล้วก็ไปขูดมะพร้าวกันค่ะ หลังจากที่ขูดมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปทำไส้ขนมกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีมะพร้าวขูด 2 ขีดนะคะ น้ำตาลทราย 1 ขีดนะคะ หรือว่า 100 กรัม แล้วก็เกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ทำการผัดหรือว่าคั่วส่วนผสมทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จนมะพร้าวเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเหลืองค่อนไปทางสีน้ำตาลนะคะ สีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็นำใบเตยนะคะไปปั่นกับน้ำเปล่าธรรมดานะคะ เพื่อที่จะทำสีของตัวขนมนะคะ ให้มีสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ หรือหากว่าท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะ ไม่สามารถหาใบเตยได้ หรือขี้เกียจไปหาใบเตยมาปั่นนะคะ ก็แค่ใช้น้ำเปล่าธรรมดาแทนน้ำใบเตยได้นะคะ ขนมหมกใส่ไส้นี้นะคะ ถ้าทำเป็นสีขาวเราก็แค่เอาแป้งกับน้ำเปล่าผสมกัน แล้วก็นวดให้มันเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าแม่ชีอยากได้กลิ่นใบเตย แล้วก็อยากได้สีสันที่สวยงามนะคะ แม่ชีก็เลยใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ผสมกับน้ำใบเตยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ชีใช้แป้งข้าวเหนียว 500 กรัมนะคะ ผสมกับน้ำใบเตย 350 มิลนะคะ ถ้าหากว่าใส่ 400 แป้งอาจจะเหลวไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ชีเคยลองแล้วนะคะ ใส่น้ำไป 400 กับแป้ง 500 กรัม แป้งที่ออกมามันจะทำให้นิ่มเกินไปนะคะ แม่ชีก็เลยลดน้ำใบเตยลงเหลือสักประมาณ 350-360 มิลประมาณนี้นะคะ แป้งที่ออกมาก็จะพอดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ นวดมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่นวดแป้งเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำการห่อ ตัวขนมกับไส้ขนมเข้าด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปห่อขนมนะคะ อย่าลืมเทเอาน้ำมันพืชใส่ถ้วยไปด้วยนะคะ สำหรับวิธีของแม่ชีนะคะ จะไม่ใช้วิธีการเอาน้ำมันพืชไปทาใบตองนะคะ แต่ว่าจะเอาตัวขนมที่ห่อเสร็จแล้วไปกลิ้งๆในน้ำมัน แล้วก็ห่อใบตองได้เลย เราก็จะไม่เสียเวลาในการมาใช้น้ำมันทาใบตองทีละใบทีละใบนะคะ แกะออกมาขนมก็ไม่ติดใบตองนะคะ ทีนี้เราก็ไปเริ่มวิธีการ ปั้นตัวขนมแล้วก็ห่อไส้กันเลยค่ะ วิธีทำก็ตามในคลิปเลยนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำง่ายมาก หลังจากที่ทำขนมเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ก็วางลงในถ้วยน้ำมันเลยนะคะ แล้วก็กลิ้งให้ทั่วทั้งก้อนเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวแป้งกับไส้ขนมจะหมดนะคะ ขนาดมะพร้าว2ขีดกับน้ำตาล1ขีดนะคะ ก็ทำไส้ได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็แป้ง500กรัมก็ถือว่าทำได้หลายห่ออยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าใช้ มะพร้าวประมาณ5ขีดหรือว่า500กรัมนะคะ กับน้ำตาลสักประมาณ3ขีดหรือว่า300กรัม แล้วก็เกลือสักประมาณ2ช้อนชาหรือว่าครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะห่อได้เยอะมากเลยค่ะ สำหรับคนที่ทำขายนะคะ ถ้าใช้แป้งสักประมาณ1กิโลนี่ถือว่าทำได้เยอะมากเลยนะคะ กับตัวไส้มะพร้าวครึ่งกิโล น้ำตาล300กรัมนะคะ ก็ห่อไส้ได้เยอะมากๆเลย สำหรับวิธีการพับใบตองก็ดูตามคลิปได้เลยนะคะ เป็นวิธีการห่อที่ง่ายมากนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวแม่ชีก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวแป้งกับไส้จะหมดนะคะ หรือไม่ก็จนกว่าใบตองจะหมดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือขนมห่อหมกไส้มะพร้าวที่แม่ชีห่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะแม่ชีก็จะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาทีนะคะ ขนมก็จะสุกนะคะ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ไปเปิดดูหม้อกัน นี่คือหน้าตาของขนมห่อหมกไส้มะพร้าวของแม่ชีก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมือมากๆเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับขนมห่อหมกใส่ไส้มะพร้าวของแม่ชีในวันนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านท่านใดนะคะ สนใจอยากจะพาลูกๆหลานๆทำเป็นกิจกรรมยามว่าง หรือจะทำแล้วเอาไปทำบุญ หรือว่าจะลองทำขาย ก็ลองทำตามคลิปของแม่ชีได้เลยนะคะ หากคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ชีก็คงขอลาท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ